สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับสวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าปีศาจร้ายแห่งความมืดทำเพื่อรับ skin ของ Malch นะครับที่มีชื่อว่า Absoluce of Punisher Malch นั่นเองนะครับมาดูกิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการสุ่มเพื่อรับแต้มนะครับแต้มจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ สมมติคุณถึงแต้มครบจำนวนที่กำหนดเนี่ยคุณจะได้ของรางวัลตามนี้ไปเลยสมมติครบ500จะได้เป็น skin Malch ไปเนาะส่วนมันจะมี ส่วนเขาเรียกว่าอะไรวะ ทีม supporter นะครับจะมีทั้งหมด2อันได้แก่ skin สมมติคุณมี skin ของ Malch skin ข้างบนเนี่ยก็จะได้แต้มทั้งหมด110แต้มแล้วก็มี skin Malch ดองอะไรสักอย่างจะได้ทั้งหมด40แต้มนั่นเองนะครับก็โหมี2 skin นะครับเรียกได้ว่าบวกเพิ่มถึง180แต้มเลยนะครับเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าเกือบถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคือง่ายๆครับผมว่าซื้อ skin Malch ไปกันน่าจะคุ้มกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาการสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะเอาแค่ให้ได้คัมภีร์ขั้นสูงพอนะตอนนี้ผมก็ได้8แต้มนะ แล้วก็สุ่มอีกรอบนึงน่าจะ นี่มันจะเป็นการสุ่มแต้มได้14แต้มนะครับไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะ สำหรับราคาเหมาตู้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันทั้งหมดกี่คูปองนะครับแต่เดี๋ยวยังไงคนสุ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวผมปักไว้คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับตอนนี้อลิสขึ้นมาบนเตียงแล้วงามไส้อลิสอย่าเพิ่งกวนพ่อกำลังอัดคลิปอยู่นะครับสำหรับเหมาตู้กี่คูปองทุกคนก็สามารถเลื่อนดูใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะและสำหรับเรื่องกิจกรรมก็จะง่ายสรุปกันอีกครั้งนะครับจะเป็นรูปแบบของการสะสมแต้มนะครับแต้มฝั่งขวามือสมมติคุณมีแต้ม ครบจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็จะสามารถได้รับรางวัลตามหมุดไปเลยนะครับแล้วคุณก็จะสามารถ ที่จะหาทีมรับทีม supporter ได้นะครับโดยการกดซื้อ skin พวกนี้นี่นะครับแล้วก็วิธีการหาแต้มอีกอย่างนึงก็คือจากการสุ่ม1ครั้งหรือว่าการสุ่ม10ครั้งนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะได้ยินเสียงกระต่ายไหมร้องฮืดฮืดฮืดอยู่ ไม่รู้มันจะเอาอะไรทุกคนนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดู skin กันเลยไปกันเลย let's go ไปและนี่นะก็คือ skin ใหม่ของ Malch ที่มีชื่อว่า Absoluce Punisher Malch นั่นเองนะครับในรูปแบบการเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเบ่งพลังทุบพื้นขึ้นมานะแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูโมเดลซะก่อน โมเดลเนี่ยผมบอกเลยครับว่าโมเดลผมให้แทบจะ10เต็ม10เลยนะชอบโมเดลมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูเอฟเฟกต์ skill ต่างๆแล้วกันนะครับนี่เป็นโมเดลในเกมนะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเอฟเฟกต์ธรรมดาอู้ดูสวยอยู่นะเป็นแนวแบบว่าน้ำเงินเหลืองนี่นะครับแบบนี้เลยนะ ปาด แบบนี้เลยครับ ถือว่าโอเคไหมทุกคนใน skill หนึ่งปึ๊บเนี่ยคล้ายๆกับเอฟเฟกต์ธรรมดาแต่มี passive บนหัวเป็นแบบนี้ครับผมเฮ้ยลืมเปิดเสียง
คนดูบอกกูไม่ได้ยินเสียงเลย นี่ดูปึ๊บปาดแปรดไปนะผมแบบนี้เลย จริงๆมันในหน้ากิจกรรมก็มีรูปแบบของ skin นะว่า skin เป็นยังไงนะ แต่ว่าแบบนี้น่าจะชัดกว่านะ เป็นเอฟเฟกต์ skill 2นะครับดูดปรื้ดขึ้นมาเป็นกรอบแบบนี้นะผมอลิจะเพิ่งเปรี้ยวลูก อย่าเพิ่งเปรี้ยวนะคะลูกสาวดูดกรอบเป็นแบบนี้นะครับโอ้โห แล้วก็ปาด skill 1ไปแปรส ถือไว้ใช้ได้นะทุกคน โอ้โห พี่แม่ได้ไป skill ทุกคน ปุ้งลงมา แอบจืดนิดหน่อย แอบจืดไปนิดนึงแต่ว่าอลิจะเปรี้ยวอลิจะเอากับพ่อใช่ไหมฮะนี่เนี่ย เป็นโดดลงมาแล้วเป็นตาลูกตานะผมแบบนี้เลยนะ น่าจะมีเอฟเฟกต์ warp หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีปะ warp ให้ดูหน่อยเฮ้ยมึงจะโดดอะไรนักหนากูรู้แล้วเฮ้ย เออ รู้แล้ว warp ให้ดูที warp เอ้า ไม่มีเอฟเฟกต์ warp ทุกคน อาลิสมึงจะซัดกับกูใช่ไหมฮะ เปรี้ยวเหรอ เป็นอะไร ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ skin นี้นะครับก็น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ warp ครับผมแห้งมาก มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับกึ่มจัดมีเสียงรถธรรมดาครับผม สวัสดีคุณโจเซฟทำไมพี่ดวงดีจังเลยครับโอ้โหธรรมดาครับผมวันนี้ผมเขาเรียกว่าแพรวพราวช่วงนี้แพรวพราวครับผมสวัสดีน้องมัวทามนะวันนี้พี่สาวสตรีสตรีครับผมสวัสดีคุณกิตนะสวัสดีคุณไทยสกายนะครับ สวัสดีคุณซิเนโรสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปไม่จบใครดูคลิปไม่จบคอมเมนต์มาเลยนะครับว่า37แล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะแล้วก็เต็ม10ให้คะแนน skin นี้ของมาหล่อเท่าไหร่ก็สามารถให้กันได้ส่วนตัวผมให้อยู่ที่7เต็ม10นะครับยังไม่เห็นราคานะยังไงราคาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันเด้อบ๊ายบาย